เพจ Facebook ของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ แปด นะคะ สิบ ท่านแรกได้รับของที่ระลึกจากทางสถาบันและทางรายการไปเลย วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ท่านอาจารย์สิทธิพล ดิฉันณัชชาวีและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราขอนำท่านมาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราและที่ผมยืนอยู่นี้ ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงในพื้นที่ของอำเภอคลองเขื่อนสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของอำเภอคลองเขื่อน ประกอบด้วยเทวสถานอุทยานพระพิฆเนศนะครับสักการะพระพิฆเนศปางยืนเนื้อสำริดความสูงถึงสามสิบเก้าเมตรเลยทีเดียวนะครับเชื่อว่าพระพิฆเนศองค์สำริดองค์นี้ จะให้ความสำเร็จสมปรารถนาในทุกๆเรื่องที่ไปกราบขอนะครับภายในอุทยานแห่งนี้ก็ยังมีพระแม่อุมาพระอิศวรพระพิฆเนศประจำวันเกิดนะครับแล้วก็พระพิฆเนศจำลองจากเมืองต่างๆในประเทศอินเดียที่นำมาสร้างและประดิษฐานอยู่ที่แห่งนี้นะครับ เราไปที่วัดพุทธพรหมยานนะครับตลอดเส้นทางทุกท่านจะเห็นสินค้าชุมชนหลากหลายนะครับวางเรียงรายไม่ว่าจะเป็น ผลไม้มะม่วงกินสุกกินดิบมะพร้าวน้ำหอมสินค้าแปรรูปของเกษตรชุมชนของอำเภอคลองเขื่อน แวะซื้อไปฝากกับทางบ้านได้นะครับวัดพุทธพรหมยานแห่งนี้นะครับซึ่งตั้งอยู่บนเกาะลัดนะครับเวลาจะไปต้องข้ามจากฝั่งแม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งไปที่เกาะลัดนะครับที่ทุกท่านจะได้สัมผัสก็คือได้ความสงบ ความร่มรื่น จุดเด่นของที่วัดแห่งนี้ก็คือวิหารแก้วที่ประดับประดาไปด้วยกระจกแก้วระยิบระยับถัดมาก็คือเรือทิพย์วิมานสีขาวมุกสองชั้นบนเรือเป็นที่ประดิษฐานของพระวิสุทธิเทพ สมเด็จองค์ปฐม สำหรับตอนต่อไปนะครับจะเป็นสถานที่ใดอำเภอใดนะครับก็อย่าลืมติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
T V D Shop. Make life better every